บทลงโทษ บนยอดหนาม ไอ้เก่ง มึงฟื้นแล้ว กูตกใจแทบตาย ตอนกู้ภัยโทรมาบอกว่ามึงรถคว่ำหน้าม่านรูด แล้วน้องส้มที่นั่งมาด้วยเป็นไงบ้างวะ นนท์ส้มตายแล้ว กูเห็น กูเห็นส้มโดนอีกาปากเหล็ก จิกตาหลุดไปต่อหน้าต่อตา เฮ้ย มึงเพ้อเจ้ออะไรวะ ส้มแค่ขาหัก นอนอยู่ห้องข้างๆนี่ มึงฝันร้ายเพราะฤทธิ์ยาหรือเปล่า เก่ง กูไม่ได้ฝัน มึงดูนี่ ที่แขนและหน้าอกของเก่ง มีแผลเป็นรูลึกจำนวนมาก เหมือนโดนตะปูตัวใหญ่ๆ เจาะจนพรุน เลือดซึมออกมาตามผ้าพันแผล เก่ง ตอนที่รถชนเสาไฟฟ้า กูวูบไป มารู้สึกตัวอีกที กูไม่ได้อยู่ที่ถนน แต่กูมายืนอยู่ที่ลานดินกว้างๆ ฟ้าสีแดงเดือดเหมือนเลือด อากาศร้อนจนผิวหนังแทบไหม้ เก่ง กูหันไปเจอส้ม เราสองคนโป๊เปลือยหลันจ้อน กูพยายามจะถามว่าที่นี่ที่ไหน แต่จู่ๆก็มียมทูตร่างยักษ์ ผิวดำมาเมื่อม ถือหอกสามง่ามเดินตรงเข้ามา เก่ง มันไม่พูดพร่ำทำเพลง มันเอาด้ามหอกฟาดหลังกูจนสุด แล้วชี้ไปข้างหน้า ตรงนั้นมีต้นงิ้วขนาดมหึมา สูงเสียดฟ้าจนมองไม่เห็นยอด เก่ง ต้นมันไม่ได้มีเปลือกไม้ แต่มีหนาม หนามแหลมเปียบ ยาวเท่าแขน สีแดงฉานเหมือนเหล็กเผาไฟ และที่โคนต้นมีคนนับพันกำลังยืนต่อคิว ร้องไห้โหยหวน ยมทูตตะคอกเสียงดังจนฟ้าสะเทือน ปีนขึ้นไป ใครพินลูกเมียเขา ปีนขึ้นไปเดี๋ยวนี้ เก่ง กูไม่ยอมปีน กูจะหนี แต่ทันใดนั้น พื้นดินก็แยกออก หมานรกตัวเท่าควายสามตัวกระโจนขึ้นมา ตาแดงก่ำ เขี้ยวโง้งยาวเฟื้อย มันพุ่งเข้ามากัดขาเพื่อนร่วมชะตากรรมของกู จนเนื้อหลุดเป็นชิ้นๆ เก่ง กูเลยต้องปีน วินาทีแรกที่กูโอบรอบต้นงิ้ว ชึก หนามยาวๆนั่นแทงทะลุฝ่ามือกู ทะลุอกกู ความร้อนจากหนามมันเผาเครื่องในกูจนสุก กูร้องลั่น แต่กูหยุดไม่ได้ เพราะยมทูตข้างล่างเอาหอกแทงตูดกู ขึ้นไป อย่าหยุด กูต้องกัดฟันดึงร่างตัวเองออกจากหนาม แล้วปีนขึ้นไปรับหนามใหม่ ชึก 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 เลือดกูไหลอาบต้นงิ้วเหมือนน้ำตก พอกูปีนขึ้นไปได้สักพัก กูเจอส้ม ส้มปีนอยู่ข้างบนกู เธอกำลังจะหมดแรง จู่ๆก็มีเสียง กาส ดังมาจากข้างบน อีกาปากเหล็กฝูงใหญ่ บินโฉบลงมา ปากมันเหมือนคีมตัดเหล็ก มันรุมจิกหัวส้ม จิกตา จิกเนื้อ ส้มกรีดร้องแล้วร่วงลงมา ร่างส้มกระแทกใส่กู เราสองคนร่วงลงมาพร้อมกัน ร่างกายครูดไปกับหนามแหลมนับพันเล่ม เนื้อเละไม่มีชิ้นดี ตกลงมาถึงพื้น หมานรกก็รุมถึงกัดกินพวกกูซ้ำอีก กูเจ็บจนตาย แล้วก็ฟื้นขึ้นมาใหม่ เพื่อปีนใหม่ วนเวียนอยู่แบบนั้นเป็นร้อยรอบ รอบสุดท้ายก่อนกูจะฟื้น กูเงยหน้าขึ้นไปมองยอดต้นงิ้ว กูเห็นเมียกู ยืนร้องไห้อยู่ข้างล่าง มองดูพวกกูด้วยความสมเพช กูตะโกนขอโทษ แล้วกูก็สะดุ้งตื่นที่นี่ นนท์กลืนน้ำลาย มองแผลที่แขนเพื่อน เก่ง หมอบอกว่าแผลมึงแปลกมาก รถชนกระจกแตกก็จริง แต่แผลมึงเหมือนโดนของแหลมทรงกลม แทงลึกถึงกระดูกทั่วตัวเลย เก่ง กูเข็ดแล้วนนท์กูเลิกแล้ว ถ้ากูหายออกมาได้ กูจะไปกราบเมียกู กูไม่อยากกลับไปปีนไอ้ต้นนรกนั่นอีกแล้ว มันเจ็บ เจ็บเหมือนตายทั้งเป็นจริง ๆ